ในส่วนของวันนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างคำที่มีความหมายต่อสุขภาพ โดยโดยครูบูรณาการ งานชิ้นนี้กับวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะวิชาภาษาอังกฤษของเราเรียนกับอาจารย์ท่านใดลูกอาจารย์รมัญญาหรืออาจารย์สมัยพรลูก โอ้ยคุณครูรมัญญาสบายเลยเพราะเมื่อเช้าครูคุยกับครูรมัญญาแล้วเขาให้สิบคะแนน เพราะฉะนั้นชิ้นงานนี้ได้อีกสิบคะแนนจากอาจารย์รมัญญานะครับนะส่วนของครูก็สิบคะแนนเหมือนกันโดยให้นักเรียนทำเป็น infographic หรืออาจจะเป็นออกแบบวาดระบายสี วิธีการคือให้เราไปออกแบบนะครับนะคิดคำ ภาษาอังกฤษ ที่มีความหมายเกี่ยวกับสุขภาพ แต่นี้คิดคำยังไงก็ดูตัวอย่าง REMAN เราเรียนมาแล้วตรงนี้ REMAN เป็นคำที่มีในพจนานุกรมไหม ไม่มีครับเขาเรียกเป็นคำสร้าง
ไม่มี
โดยครูเอาพยัญชนะตัวหน้าของคำแต่ละคำเนี่ย เอามาใช้แล้วมาผสมกัน นะครับจริงๆแล้วครูใช้คำมากกว่าคำนี้แต่ทำไมครับแต่แต่ครูเลือกเอาเฉพาะบางคำเพราะฉะนั้นการที่เราทำกันที่ได้เราต้องทำไม ต้องต้องต้องมี concept ว่าเฮ้ยเราต้องเอาคำที่มีความหมายเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เลือกคำศัพท์ที่มันใกล้เคียงกันหรืออาจจะมีความหมายแตกต่างกันก็ได้แต่มันเสริมกันได้ แล้วก็มาเลือก ครูมาเลือกครูได้คำนี้ นะ rest exercise music art television แต่ละคำเหล่านี้มีความหมายเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความหมายเกี่ยวกับสุขภาพปุ๊บครูจับมารวมรวมไปรวมมาเฮ้ยได้คำนี้ พอได้คำนี้เสร็จปุ๊บ ครูดูเรื่องของหลักไวยากรณ์อังกฤษ เอ่อ re เป็นคำอะไรครับ นะ
เป็น prefix ปะ
re เป็น prefix ถ้า suffix เติมหลังถ้า prefix เติมหน้าเติมหน้าคำบางคำแล้วทำให้มีความหมายใหม่
เปลี่ยนไป
หรือเปลี่ยนความหมาย นะอย่างเช่นคำว่า use use แปลว่า
ใช้
ใช้เติม re เข้าไปข้างหน้ากลายเป็น
ใช้
reuse ใช้ซ้ำใช้ใหม่ man หมายถึงมนุษย์หมายถึงคนหมายถึงความเป็นมนุษย์ความเป็นคน ถ้าเราไม่ได้พูดเรื่องเพศนะเพราะนั้นเมื่อไม่ได้พูดเรื่องเพศมันก็หมายถึงความเป็นคนนั่นเองนะครับความเป็นมนุษย์นะครับ reman ก็คือเฮ้ยทำให้เป็นมนุษย์ใหม่คนใหม่ แต่นี้มันไม่มีความหมายในพจนานุกรมแต่มันเป็นคำสร้างเพราะนั้นครูเป็นคนสร้างคำนี้เอาคำนี้มารวมกัน ครูก็ให้คำนิยามว่าการ กลับ มาเป็นคน ที่มี สุขภาพดี สมวัย เพราะฉะนั้นความหมายของมันคือ REMAN คือให้กลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพดีสมวัยสมวัยไหนวัยใครวัยมันครับก็คือทุกเพศทุกวัยเหมาะสมตามสภาพ เด็กทารกต้องการการนอนพักผ่อนเท่ากับผู้ใหญ่ไหม
ไม่
ไม่ เพราะนั้นเขาต้องมีเวลาพักผ่อนเฉพาะของเขา นะครับนะ การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวของเขาเท่ากับผู้ใหญ่ไหม ไม่นะครับนะ ดนตรีศิลปะ เราเคยได้ยินคำว่าดนตรีเพื่อสุขภาพไหม ดนตรีเพื่อสุขภาพ ดนตรีบำบัด ดนตรีเพื่อผ่อนคลาย ดนตรีเพื่อกระตุ้นพัฒนาการ ศิลปะบำบัด ศิลปะกระตุ้น ศิลปะเพื่อเพิ่มพลัง เคยได้ยินไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสามารถเป็นกิจกรรมและเป็นอันที่จะช่วยส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีได้ ช่วยทางด้านสุขภาพจิตได้ไหม ได้ อาร์ตเนี่ยไม่ใช่ศิลปะวาดรูประบายสีอย่างเดียวนะ มันยังหมายถึงการแสดง หมายถึงเส้นสีลาย หรือเรื่องของการจัดการออกแบบ นะครับนะนะ สุดท้าย nutrition คือเรื่องของอาหารการกิน โภชนาการเพื่อสุขภาพ ทั้งหมดนี้แต่ละเพศแต่ละวัยใช้อย่างเหมาะสม คำว่าโภชนาการก็หมายไม่ได้หมายถึงอาหารหลักห้าหมู่อย่างเดียว แต่หมายถึงใช้อย่างเหมาะสมแต่ละเพศแต่ละวัย ใช้กับคนท้องได้ไหม คนท้องก็ได้ แต่ว่าคนท้องต้องการสารอาหารต่างจากคนปกติไหม
ต่าง
ต่างกัน นักกีฬาต้องการมากกว่าเราไหม
มากกว่า
มากกว่า คนป่วยก็ต้องการมากในบางชนิดบางอย่าง เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละวัย อายุเท่ากันวัยเดียวกัน แต่ความต้องการของแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวหนึ่งที่จะบอกว่าเราว่า เอ้ย ให้เราลองสร้างคำดูนะ มันเป็นแบบอย่างอันหนึ่ง ตัวอย่างอีกอันหนึ่ง watch ตัวนี้มีความหมายในภาษาอังกฤษ watch แปลว่านาฬิกา watch แปลว่ามอง เป็นคำนาม เป็นคำกริยาก็ได้ นะครับนะ การเดียวกันยังหมายถึงการเฝ้ามอง เฝ้าระวังได้ไหม
ได้
ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า watch ตัวนี้ครูมาสร้างนะครับ แต่ไม่ได้ว่าเป็นความหมายใหม่นะ ความหมายเหมือนเดิม แต่มันไปเสริมในเรื่องของอะไรครับ ระบบดูแลนักเรียน ครูเป็นครูที่ปรึกษา ครูจะดูแลนักเรียน ครูก็จะเฝ้าดูแลนักเรียนอย่างใส่ใจ เพราะฉะนั้นอย่างใส่ใจครูมาจากคำว่า W มาจากคำว่า warn warn คืออะไรครับ
ตักเตือน
เตือน ตักเตือน award คือให้รางวัลชมเชย ให้โอกาส นะ ก็เหมือนเป็นให้รางวัล เอ้ย ให้กำลังใจนะครับ teach คือสอน ครูอาจจะใช้คำว่า teaching ก็ได้ แต่แต่นี้ใช้คำว่า teach ก่อนนะครับ control คือจัดการควบคุมให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และสุดท้ายคือช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นระบบดูแลของครูได้ป่ะ ได้ ครูสร้างตรงนี้ไว้ใช้เพื่อเป็นการ